สวัสดีครับผม PrePlay นะครับผมวันนี้พี่ผมจะมาเล่นเกมนะครับผม ROV นะครับผมกับเจ้า Realme GT Neo 3 นะครับซึ่งตัวนี้ครับผมใช้นะครับผม CPU Dimensity 8100 นะครับ Octa Core ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.85 ครับเป็นตัวที่ราคาประมาณ 18,900 บาท ถือว่าตัวนี้ครับตอบโจทย์มากครับตัวนี้ครับผมใช้คุณภาพจอนะครับเป็น AMOLED นะครับแล้วก็การสู้แสงหน้าจอในเล่นเกมคือดีมากครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมใช้ RAM 8 GB นะครับ ROM 256 GB นะครับผมในการเล่นเกมแบตเตอรี่ตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็รองรับ fast charge นะครับอยู่ที่สูงสุด 80 วัตต์นะครับถือว่ารวดเร็วนะครับในเกมถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับผม ผมขอเข้าเกม ROV แล้วผมจะขอปรับสูงสุดนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมว่า CPU ตัวนี้ครับผมทดสอบในการเล่นเกม ROV แล้วแหละผมว่าตัวนี้ครับจัดการทรัพยากรของเครื่องแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ของเครื่องคือดีมากครับผมหน้าจอตัวนี้คือสีสันของภาพคือสวยอยู่แล้วครับผมในการใช้งานนะครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ 6.7 นะครับผม นี่ ก็เป็นหน้าจอที่พอดีมือมากครับในการเล่นเกมผมว่าเป็นหน้าจอที่เหมาะมือมากครับเหมือนกับหน้าจอ iPhone ครับ 6.7 นิ้วครับผมนี่ใกล้เคียงกันครับ นี่เลยครับ ผมก็ใช้นะครับผม แต่ผมชอบตัว Android ครับน้ำหนักมันเบาดีครับผมในการใช้งานตัวนี้ใช้ Realme UI นะครับใช้เป็น Android เวอร์ชัน12 นะครับ นี่ Refresh ตัวนี้ครับ 120 Hz ครับแต่เกม ROV รองรับ 60 Hz นะครับ นี่ครับผมขอปรับสูงสุดนะครับทั่วไปนี่ครับภาพ HD ผมปรับสูงสุดการแสดงผลตัวนี้ผมปรับเป็นสูงมากนะครับผม นี่สูงมาก frame rate สูงมากเลยครับหมวด soft light แล้วก็ effect mode นะครับผมก็ปรับเป็นสูงสุดนะครับผมเท่าที่เครื่องนี้ครับผมจะลองนะก็ปกติครับเกม ROV ก็ขอปรับสูงสุดก็ประมาณเท่านี้ครับผมในการใช้งานผมเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ตัว 5 นะครับ Wi-Fi 5 ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 แล้วก็รองรับคลื่น 5G ทุกอย่างฟังก์ชันครบแน่นอนครับผมตัวนี้สามารถต่อหูฟังนะครับในการเล่นเกมนะครับก็ไม่ดีเลยนะครับเชื่อมต่อผ่านหูฟังนะครับผมของตัวนี้ก็ถือว่าในการเล่นเกมถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับผม นี่ อันนี้ผมติดฟิล์มมาจากเป็นฟิล์มจากโรงงานเดิมๆนะครับถือว่าในการทัชถือว่าโอเคนะครับผม ขอเริ่มเกมเลยนะครับ ถ้าผมเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับผมลำโพงตัวนี้คือเสียงดังฟังชัดแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะทำการเล่นเกมนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับผม ส่วนมากครับผมก็อาจจะเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าใครก็สามารถแอดผมได้มาครับผมในเกม ROV นะครับตอนนี้ผมก็เล่นเรื่อยๆครับผม ปรับได้สูงสุดนะครับผมตอนนี้นะครับผมมันอัปเดตแพทใหม่นะครับผมก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมในการใช้งานนะครับ นี่เลยผมจะขอเล่นเทลนะครับ ผมว่าตัวนี้น้ำหนักเบามากเล่นเกมแบบมันไม่เมื่อยมือครับแล้วลำโพงตัวนี้ครับเห็นไหมว่ามันอยู่ตรงนะครับผมด้านล่างแล้วเวลาเราจับเล่นเกมครับมันไม่ค่อยแบบบังมือเราดีครับผมนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงกันนะครับ ตัวนี้ครับผมไม่มีรูหูฟัง 3.5 นะครับเราสามารถนะครับผมเชื่อมต่อผ่านตัวบลูทูธได้นะครับผมหรือว่าเอาตัว Type C นะครับ to 3.5 มาต่อหูฟังได้แต่ผมว่าไม่มีหูฟังอะทำให้เครื่องมันบางนะครับผมแล้วทำให้มันแบบมันเบามือเราดีมากเลยครับผมชอบมากครับสัมผัสมัน feeling มันดีมากครับผมในการสัมผัสกับเจ้าเครื่องนี้อ่ะเดี๋ยวจะมีรีวิวเต็มนะครับผมในเครื่องนี้อีกทีนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าทุกอย่างครับในการแจ้งเตือนอะไรต่างๆถือว่าโอเคนะ อันนี้เป็นไกด์นะครับผมในการรีวิวนี่ แต่ผมก็จะลงไปทางนี้นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ครับสังเกตไหมครับถ้าเราเข้าป่านะครับถ้าเราเป็นตัวที่ปรับได้สูงสุดนะครับรุ่นที่ดีๆนะครับผมว่า CPU ตัวนี้คือแรงมากครับเกือบๆ CPU ของ Snapdragon และความร้อนตัวนี้ครับมันจะดีกว่า Snapdragon อย่างหนึ่งคือมันความร้อนมันไม่สูงครับมันจัดการความร้อนคือดีมากครับของ CPU Dimensity นะครับ8100 ตัวนี้ครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
นี่ <laughs> ก็ นี่ครับผม เดี๋ยวผมขอเล่นเลย เหมือนว่าจะมีคนออกหรือเปล่าครับคนหนึ่ง <laughs> frame rate คือนิ่งนะครับผมตอนนี้ สังเกตครับเวลาเหยียบน้ำครับผมกราฟิกคือดีมากเลยครับผมดูครับ ผมว่าสีสันของหน้าจอ AMOLED เล่นเกม ROV นี่มันเหมาะมากครับผมเพราะว่ามันแบบสีมันสดดีมากผมชอบมากนะหน้าจอ AMOLED อะ
An ally has been defeated.
คือตอนนี้ไม่มีคนฟาร์มครับผม
Been defeated.
เหมือนบัสเพิ่งเข้ามา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate. You have defeated an enemy. You have been defeated. An enemy has been defeated.
นี่ครับโดนแย่งตัว นี้ไปครับผมเมื่อกี้นะ ชอบนะเดี๋ยวนี้ RV เป็นเสียงภาค Thai ครับผม
An ally has been defeated.
โหการกดของหน้าจอคือทัดดีมากเลยครับ
Onslaught. An ally has been defeated.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Bloodbath. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
<laughs> ตายพร้อมกันเลยครับ
Enemy.
โหมันกดดีมากเลยครับเล่นเกมมานี่เพลินมากเลยครับ สมัยนี้เล่นเกม ROV เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเกมที่ดีนะครับผมในการ ทดสอบเครื่องนะครับเพราะว่ามันพัฒนาเรื่อยๆครับตัว พวกเอฟเฟกต์ต่างๆครับก็ถือว่าพัฒนาไปดีนะครับทำให้โทรศัพท์ต้องพัฒนาตามนะครับผมกับพวกเกมนะครับแล้วก็อย่างไรครับเกมกับพวกมือถือมันก็ต้องสอดคล้องกันครับถ้าเครื่องแรงแล้วเกมกราฟิกไม่สวยก็ไม่มีความหมายครับ แต่ตอนนี้กราฟิกส่วนมากทุกเกมครับดีหมดครับผม
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
เอ้ยอีกนิดเดียว <laughs> เกือบตายไปเลยครับผม
Your tower has been destroyed.
เจ้า Neo 3 นี่ก็ เล่นเกม
Legendary.
ดีอยู่แล้วครับผมราคานี้เกินคุ้มครับ
Your team has destroyed a tower.
กล้องก็ดีนะครับ ผมลองถ่ายรูป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
frame rate คือนิ่งครับ
Double kill. Shut down.
ฮะ
Shut down. Your tower has been destroyed.
อีกแค่นิดเดียวครับ เมื่อกี้อ่ะผมไม่ได้กดตัวยิงศัตรูครับผมไปยิงตัวนั้นครับผม มันเรียกว่าจะยิงตัวอะไรครับ
An enemy has been defeated. Legendary. An enemy has been defeated. Legendary. Your team has destroyed a tower. No escape. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Legendary! An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Shut down. Enemy double kill.
เลือดผมหมดเฉยๆครับ <laughs> โดนเทลด้วยการยิงเลยครับ นี่ครับ เราสามารถปรับค่าได้ครับ ระยะไกลต่างๆสามารถปรับได้ มุมกล้องจะไวก็ได้ครับ นี่ครับ มันได้หมด frame rate จะอยู่ที่ประมาณ 60 59 นะครับผมไม่ได้ทิ้งอะไรที่ตกไป 50 อะไรมากมายครับ เพราะว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตตอนนี้คนเล่นเยอะมันอาจจะแบบว่า เครือข่ายของตัวที่บ้านมันอาจจะ ไม่เสถียรครับ แต่มันก็ดีนะครับผม เห็นไหมครับว่า ping นะครับผม ถือว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
An enemy has been defeated.
มีคนพิมพ์มา
Ultimate. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate. Shut down. You have defeated an enemy. Onslaught. Ace.
เรียบร้อยครับ โอ้เล่นเกมคือ ตัวนี้ครับผม GT Neo 3 นี้เล่นเกมนี้ผมว่ามันสบายๆอยู่แล้วครับผม ตัว PUBG Free Fire ผมลองเล่นมาก็ถือว่าโอเคครับ ROV นี่ไม่มีปัญหาแน่นอนครับในการเล่นเกมนะครับผมสำหรับนี้ PrePlay ก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับ ความร้อนตอนนี้ครับผมแทบไม่มีความร้อนครับ เพราะว่าตัวนี้จัดการทรัพยากรของเครื่องแล้วก็ CPU คือดีมากครับผมสำหรับวันนี้ PrePlay ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ